พี่ชายโอเค ไง รับพลังแห่งปืน 20,000 ไปเพื่อนนี่คือพลังแห่งปืนราคา 20,000 20,000 บาทนะ <laughs> กดไปก่อนหนึ่ง กดไปก่อนสอง มีว่าเพื่อน เอาไปก่อนสามไปเนี่ยพลังแห่งปืน 20,000 นะพี่ชายข้างในมีข้างในมีข้างในมี เข้าในก่อนเข้าในก่อนเข้าในก่อน มาดิ มาดิ มาดิครับ reload ตาย มีคนอีก ตาย มีอีกด้านขวาผมเลย ขวาแบบเยอะมากโอเคสวย
Strategic beacon ready to deploy.
ดีพี่ชาย รู้จักพลังปืน 20,000 มาเพื่อน นี่แหละพลังมันจะเดือดๆหน่อย ตายโอ้ยเยอะมากเลยครับ skin ปืนที่ผมถืออยู่ตอนนี้มีมูลค่าประมาณเกือบๆ 20,000 บาทครับถูกต้องครับฟังไม่ผิดอ่ะสวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงปืนกระบอกหนึ่งที่เป็น skin ที่จะต้องมีมาจากการสุ่มเท่านั้นนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง skin ที่เรียกได้ว่าโอ้โหโคตร rare โคตรโหดและเรียกได้ว่าโคตรแพงครับในส่วนของ skin อันนี้เลยนะครับจากในส่วนของ Assault Rifle ครับ M4A1 อ่ะเดี๋ยวมาพูดกันว่าทำไมมันถึงแพงนะฮะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับและก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยปืนกระบอกนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือแบบยังไม่ได้แต่งใดทั้งสิ้นนะตัวปืนจะมาแบบนี้เลยนะครับเป็นพิมพ์เขียวตัวนี้เลยแล้วบอกไว้ก่อนนี่ไม่ใช่ ID ผมนะครับเป็น ID ที่น้องเขาเปิดได้ลองพี่เอาไปลองรีวิวไหมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ทำไมมาถึงราคา 20,000 อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆพูดทีละอย่างไปแล้วกันตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะแบบน้องเขาเปิดได้อ่ะ โคตรโกงนะฮะอ่ะ skin ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนการได้มานะครับทำไมราคามันถึงแพงต้องไปที่ร้านค้านะครับไปดูในส่วนของนี่อันนี้เลย นี่เมราบิกนะครับสเปกตรัมนี่ Spectrum Blitz นะครับซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับจะเป็นของที่ปลดจากการเปิดตรงนี้เท่านั้นก็คือเป็นการเปิดเมราบิกก็คือเป็นเหมือนไอเทมที่สามารถหาได้ในเกมนะในโหมด Operation หรือว่าโหมดแบบ Escape from Tarkov นั่นเองนะครับซึ่งก็มีบอกอยู่ว่าเนี่ยมีโอกาสได้เท่าไหร่ ประมาณนี้นี่มันกดดูยังไงวะนี่ตัวอย่างปะนี่ 0.30% ก็คือเปิด100 ครั้งอ่ะมีโอกาสแค่ 0.3 อ่ะคือแบบ ยากมากนะครับผมแล้วก็จะมีไอเทมปราบปลายกันไปซึ่งจริงๆเนี่ยในของ Garena เนี่ยเขาจะแจกให้เปิดกันแล้วคนละ1ครั้งซึ่งน้องคนนี้เขาเปิดทีเดียวได้เลยครับโอ้โหสุดยอดเราขอซูฮกในโคตรพ่อโคตรแม่ดวงนะครับผมและราคาที่บอกผมบอกว่า 20,000 เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องซื้อทีละ10 ครั้งใช่ไหมคือ75 ครั้งคือน่าจะ confirm ได้แน่นอนซึ่งการซื้อ10 ครั้งเนี่ยจะต้องใช้เงินตีไปเท่าที่ผมลองคำนวณคร่าวๆนะคือจริงๆมันต้องซื้อตัวแบนาบิกด้วยแล้วก็ซื้อตัวกุญแจแต่ว่าผมเอาแบบแค่กุญแจเปล่าๆเลยนะเพราะว่าราคาแบนาบิกเนี่ยมันจะมีขึ้นๆลงๆนะตีไปซื้อครั้งหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณ 10,000 เหรียญในเกมนะ 10,000 เหรียญในเกมเนี่ยถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่ากับเปิดครั้งหนึ่งอ่ะมันใช้ประมาณ500 เหรียญนะครับผมก็ตีไปว่าเปิดครั้งหนึ่งเกือบ500แต่ผมแบบเอาแบบถูกๆเลยแค่250พอนะเพราะว่าไอ้แมนาบิกเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ตัวเองเผื่อบางคนแบบอยากไปฟาร์มมาไงผมไม่นับเลยงั้นผมนับแค่กุญแจดังนั้นการเปิดครั้งหนึ่งประมาณ250ดังนั้นการเปิดทั้งหมด75 ครั้งก็ตีเป็นเงินบาทไปประมาณว่า 20,000 บาทดังนั้นปืนนี้มีราคา 20,000 บาทครับทุกคน <laughs> ถ้าจะเปิดหมดตู้นะไอ้บ้าถ้าดวงไม่ดีจริงๆซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับปืนนี้มีหลายสีนะมาดูในส่วนของตัว trailer เราจะเห็นแล้วว่าปืนเนี้ยมีหลายสีแล้วก็หลายรูปแบบซึ่งแต่ละสีเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่เป็นเหมือนเกรดถ้าใครนึกถึงเกม Counter Strike Global Offensive เนาะ CSGO ที่ใครหลายคนเนี่ยจะมีหลายสีหลายเกรดอะไรแบบนี้เลยซึ่งก็อยู่ที่ว่าจะเปิดได้อะไรซึ่งจริงๆในตลาดนะตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะก็มีขายด้วยนะครับตัว M4 Spectrum นี้นี่ฮะก็จะมีนี่ขายเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเนี่ยเราสามารถกดซื้อได้ก็เอามาขายกันประมาณนี้ครับ 29,000 ประมาณ 29,000ก็ตีไปซึ่ง ในส่วนของเกรดเนี่ยมาจากตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยค่าพารามิเตอร์0ถึง5นะครับเกรด S A B C ยิ่งมูลค่าต่ำยิ่งรูปลักษณ์ที่ดูดีกว่า อะไรแบบนี้แล้วก็ความหายาก uncommon ความหายากน่าจะเท่ากันนะแต่ว่าจะในส่วนของเงื่อนไขหรือว่าเกรดอ่ะจะต่ำจะไม่เท่ากันใช่ไหมอันนี้เป็น S ใช่ไหมอันนี้เป็น B ซึ่งปืนที่น้องเขามีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เกรดอะไรนะ ดูแป๊บเกรด A นะครับ 0.6 นะครับผม นี่ครับนี่คือปืนตีไปเลยเอาแบบต่ำๆปืนนี้ราคา 20,000 บาทครับ <laughs> ซึ่งผมจะไม่แต่งปืนอะไรนะเอาแบบมาแบบให้ดูกันก่อนเลยฮะนี่ฮะตัวปืนฮะ นี่เอ้ยมีภาษาไทยด้วยนี่หว่าไอจิระเหรอ ว้าว อ่ะนี่คือปืนเปล่าๆนะที่ยังแบบไม่ได้แต่งอะไรเลยนะฮะ ยิงมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ ยิงมีเอฟเฟกต์นะฮะ โอเคมีเอฟเฟกต์แบบนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมดูผมอาจจะไม่ได้ใช้ scope นี้เท่าไหร่เนาะซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีเพิ่งเห็นว่าตัวปืนเห็นไหมครับมี652ด้วยก็คือมีในส่วนของ จำนวน kill ด้วยนะครับนี้ดีอันนี้ดีซึ่งจริงๆเนี่ยน้องเขามีปืนที่เขาแต่งไว้แล้วด้วยนะครับก็ตัว loadout เนี่ยน้องเขาจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับซึ่งแต่งมันก็ข้อดีของเกมนี้คือพวกอุปกรณ์ต่างๆถ้าเราแต่งแล้วมันก็จะไปตามที่มันแต่งเลยอันนี้ถือว่าดีนะ ซึ่งเราควรจะเล่นแบบไหนดีจริงๆเราควรจะเล่นแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงซึ่งผมขอลองแบบนี้ดูว่าที่น้องเล่นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันไหม ดูครับดูถ้าดูเหมือนกันไหมดูเหมือนกันดูเหมือนกัน ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน นี่ฮะมีการดึงให้ดู สวยอยู่ นะครับ เอฟเฟกต์เหมือนกันด้วย โอเคประมาณนี้เฮ้ยผมว่า <laughs> ถ้ามันเหมือนกันผมเอาแบบแต่งดีกว่า <laughs> น่าจะได้ยิงคนมากกว่าครับไปครับลุย โอเคผมเข้าเกมมาแล้วฮะนี่ฮะกับปืน 20,000 <laughs> จริงๆผมก็ไม่มั่นใจนะว่าราคามันจะ 20,000 จริงหรือเปล่านะแต่ก็คำนวณไว้ประมาณนั้นแล้วกันนะอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็เป็นไปได้ครับตามราคาตลาด แต่ว่า <laughs> แพงแพงแน่นอนเห็นศัตรูระยะไกลมากผมทำอะไรได้บ้างอะ ยิงตรงนี้ก่อนละกัน โอเค เรากดข้างล่างก่อนจริงๆมันก็เป็นปืนที่ใช้ดีนะ โอ้โห <laughs> พี่ชาย พี่ชายพี่ชายโอเค ไง รับพลังแห่งปืน 20,000 ไปเพื่อนนี่คือพลังแห่งปืนราคา 20,000 20,000 บาทนะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ น่าจะแต่งมายิงใกล้นะผมว่าโอเคเพราะว่ามันเป็น scope มันเป็น กระสุนในนี่นะครับมันเลยยิงไกลเนี่ยเป็นแม็กใหญ่ด้วยมันเลยยิงไกลลำบาก ปืนค่อนข้างดีด <laughs> ค่อนข้างดีดเลย แต่กระสุนเยอะครับ ไม่มีใครขึ้นทางนี้เลยเหรอโอเครถถังหนึ่งคัน โอเค อ้อมหน่อยเพื่อน
The enemy is attacking one of our objectives.
เอ้ยพี่ชาย โอเค อ้อมมายิงอ้อมมายิงสวยอยู่ ไปครับผม ใช้แล้วแบบรู้สึกว่าปืนแบบมันดูเท่มากนะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์นะฮะอันนี้ไม่ได้มีเอฟเฟกต์แบบใช้แล้ว damage แรงขึ้นไม่มีนะฮะอันนี้ <laughs> ตกหน้า ยิงไป แล้วผมดันนะผมดัน พี่ชายปาระเบิดว่ะ ระเบิดพี่
Smoke barrage ready.
เดี๋ยวความไปก่อน โอเค reload ฝั่งนู้นเขาไม่ดันกันเลยเหรอวะ ฮะผมอยากรู้ว่าฝั่งนู้นเขาไม่ดันกันเลยเหรอ อยู่ไหนกันหมดอ่ะ เอา
Enemy troops are attacking Objective Alpha.
รถทางเพื่อนรถทาง มีคนซ่อมรถทาง
Form new defensive lines and keep the enemy out.
เขาดันมา แล้วเขาดันกันมาแล้วเขาดันกันมาแล้วพี่ชาย ไปครับ แต่ปืนก็สีสวยอยู่นะ จริงๆมีหลายลายนะ ดีไหมฮะอุ้ยโอ้โห เลยเพื่อนนั่นแหละ reload ตายหมดตายหมดตายหมด สวัสดีพี่ชายนี่ เยอะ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 โอเค ulti ก่อน reload ตัวสั่นนะมา ตาย มีปะ เหมือนจะมีอีกเหมือนจะมีอีก
Enemy is attacking objective Alpha.
เยอะ โทษทีเพื่อนโทษทีปั๊บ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 ไม่โดนหรอกเพื่อนไม่โดนหรอกเพื่อน โอเค ปกติผมเล่นนี่ผมไม่ค่อยใส่กระสุน เยอะๆนะ
The enemy has suffered minimal losses.
ตายไปเพื่อนตายไปเพื่อน ว้า ใช้แล้วยิงคมนะยิงคมอยู่ โอ้โห อุ้ยเอาเรื่องอยู่ ดันมาครับดันมาข้างหน้ามีคน ฟิวฟิวฟิวไป ปั๊มปั๊มปั๊ม โดนปะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงไปอีกใหม่ปะ กระสุนหมด โอ้โหจังหวะกระสุนหมดพอดี ดันเพื่อนดันดันเพื่อนดันคืนก่อนนะจ๊ะโอเคสวย โอ้ยไม่ตาย เอาตายปะยังอยู่เหรอ เราต้องเข้าเพื่อนเราต้องเข้า คนหรือเปล่า มีคนละโอ้โหคนเยอะมาก เข้ายังไงดี โอ้โดนยึดแล้ว
Be advised,
ตาย
the enemy has taken Sector Alpha.
ตะลุรถมาเพื่อน <laughs> ยิงยากอยู่ยิงยากเพราะเป็นกระสุน60ฮะปกติผมไม่ค่อยใช้นะขอเวลาปรับตัวแป๊บครับทุกคน แต่ผมขอเวลาปรับตัวแป๊บเดียว
Sector, whatever it takes.
จะได้รู้ว่าเล่นประมาณไหน โอเครอตูดันมาครับ โอเคดักไว้ตรงนี้มีตูดันมา ยิงไปก่อนโอเคสวย reload ข้างบนมีคนข้างบนมีคน อะไรยิงมาข้างบนยิงมา ยิงไปก่อน มันไม่ตาย <laughs> โอเค โอเค อันติ ตายเพื่อน รถถังมารถถังมา โอ้ศัตรูอยู่นู่นเลย รอศัตรูดันมาโอ้โห ขับมาอย่างนี้เลยเหรอ ดันมาแล้วเพื่อน ขวาก็ยิงมา โอ้ดันมาเพียบ เดี๋ยวไปสองควันวิ่งเข้าในวิ่งเข้าในวิ่งเข้าในวิ่งเข้า ใน
Enemy is attacking one of our objectives.
เฮ้ยบันไดข้างบนก็มี ตอนนี้ก็มี โอ้โหเล่นยังไงอะไกลๆนู้นก็มี เดี๋ยวควันไปก่อน กดไปก่อนหนึ่ง กดไปก่อนสอง มีว่าเพื่อน เอาไปก่อนสามไปเนี่ยพลังแห่งปืน 20,000นะพี่ชายข้างในมีข้างในมีข้างในมี เข้าในก่อนเข้าในก่อนเข้าในก่อน มาดิ มาดิ
Enemy is attacking objective Bravo.
มาดิครับ reload เยอะโอเคปักยาก่อน มีรถถังนี่หว่า ตู้นอนจริงก่อนโอเค
The enemy has 80% of their forces left and they're still strong.
เริ่มชินเริ่มชินเอ้ย sniper ก็อยู่ข้างบนอะ
But we must hold this sector.
โอ้ เล่นยังไงดีวะเนี่ย ผมพยายามหามุมเล่นอยู่แล้วตอนนี้ โอเครถถังหนึ่งเยอะ sniper ก็ยิงมา โอเค อย่ายิงผม
Be advised,
บูท ultimate
enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ตาย สุนหมดเย้ย ตาย มีคนอีก ตาย มีอีกด้านขวาผมเลย ขวาแบบเยอะมากโอเคสวย
Strategic beacon ready to deploy.
ดีพี่ชาย รู้จักพลังปืน 20,000 มาเพื่อน
Enemy is attacking objective Bravo 1.
นี่แหละ พลังมันจะเดือดๆหน่อย ตายโอ้ยเยอะมากเลยครับ reload เอ้ยพี่ชายไม่ยิง มันกำลังยึดครับทุกคนเรากำลังขึ้นไปแล้วนั่นอะไรวะน่ะ reload โอเคข้างล่างข้างล่างเพียบ ข้างล่างเพียบข้างล่างเพียบ
Objective Bravo 1 has been captured by the enemy.
ปาควันไป โอ้โห นุ่งก็เยอะ โอ้ย
Allied forces are engaging at objective Bravo 1.
ยิงตรงนู้นอยู่เพื่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับผมตรงนี้โอเค reload ปักยาหนึ่งที โอเค โอเค รถถังหนึ่งคัน เอาโดนหัวเฉย โอเค เราเล่นตรงนี้ไปก่อน สวย reload อ๋อตายแล้วเหรอ ไม่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อนโอเค แม็กสุดท้าย กับการ ไปครับ เย้ ตายเย้ไม่เอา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 รถไม่เอารถเย้
Allied forces are attacking the objective.
โอเคเฮ้ยตู เอ๊ ตาย เยอะเยอะเยอะ reload ก่อนขอเต็มเต็ม ขอเต็มเต็ม magazine แล้ววิ่งขึ้นมา ตาย โอเคสวยเข้าไปหนึ่งแล้วเข้าไปหนึ่งแล้วปล่อยมันขึ้นไป ผมอยู่นี่พี่ชาย โอ้ Reload มีคนโดนมีคนโดนมีคนโดน แล้วผมวิ่งแถวๆนี้แหละเพื่อนมา โอเค
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops.
โอ้เยอะไปไหนเนี่ย บึ้มบึ้มบึ้มไปโอ้โหไม่ตายอีก โอ้ <laughs> โคตรเยอะเกิดมากับเพื่อน
Defend this sector, whatever it takes.
โอเค
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo 2.
ไม่โดนเลย โอเค reload ได้ปะ
Grenade on the way!
ดีพี่ชาย โอ้โอ้โหปักยาก่อนโอ้ ปักยาก็ไม่รอด มันยึด point แล้วเพื่อน
Objective is here!
We've lost control of the objective.
สวยเพื่อน ดันเข้าไป
Thunder's coming!
โอ้โหเยอะเยอะมาก <laughs> เยอะแล้วผมยิงไม่ตายไงสองจิตสองใจยิงหลายตัว เปิดเอาตีแล้ววิ่งไปครับ
Skeleton activated!
มีคนหรือเปล่า ไม่มี แต่เราเข้าในครับ ยิงระเบิดไปก่อน
Grenade!
ไม่รู้คนอยู่ไหนแต่ผมอยู่ข้างบน ข้างบนหรือเปล่า โอ้ยข้างบนจริงๆด้วย แล้วโดนยึดเลย รอศัตรูดันมาครับทุกคน โอเคถอยครับตรงนี้เล่นไม่ได้ละ ศัตรูอยู่ข้างล่างเพียบเลยเขาจะไม่ขึ้นกันมาเหรอ ไปฮะศัตรูน่าอยู่แถวๆนี้เยอะอยู่ นั่นไงล่ะ เต็มเลยพี่ชาย reload โอเค ตายเพื่อน โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ย snipe ด้วยเหรอตูดันมาแล้วยิงไปฮะระเบิดเพื่อน เอาไปเลยเพื่อน โอเคลุกเข้ามาก่อน นี่ชุบก่อนชุบเพื่อนบ้าง โอเค
The enemy is attacking one of our objectives.
โอ้เยอะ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  reload ถอยก่อน โอ้โหเยอะเยอะแบบเยอะมาก snipe อีกแล้ว เกิดที่เดิมด้วยมา
Defend this sector, whatever it takes.
โอ้ ตัวเยอะจังอะตัวเยอะจังอะ ตัวเยอะจังอะพี่ชาย
Attention, Objective Charlie 2 is now under enemy control.
ตายมาดิ ชุบไม่น่าได้ศัตรูเยอะมาก
The enemy has claimed objective Charlie 1.
โอ้ เฮ้ หิวก่อนโอ๊ต กำลังจะหิวเลย จะเข้าจุดยังไงเพื่อน
Exoskeleton activated!
Allied forces are engaging at objective Charlie.
ยิงไหมครับ ยิงไปครับโอ้ C2 กำลังโดน คว้า ทันไหม เขา C1 มาแล้วเพื่อน โอเคโอ้โห <laughs> เข้ายังไงเข้ามาทำอะไรไม่ได้โดนยึดแล้วครับเปลี่ยนจุดครับทุกคน <laughs> แต่เราต้องเล่นโหลดเอาน้องเขาไงเพราะมันปืนที่น้องได้มานะครับผมถือว่าสุดยอดนะดวงดีจัดๆอยากดวงดีใช่ไหมฮะ <laughs> เปิดไอ้ตัวที่เขาแจกฟรีแล้วได้อะโอ้ดวงดีจัด โอ้เพื่อนเราขับไปนี่ปุ๊บแตกเลย
Launching grenade!
เห็นไฟฉายเพื่อน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
Guided missile ready.
ไม่ตายเหรอ โอเค มีตัวมาอีก โอ้โหวันนี้ก็เยอะเกิน ตัวเยอะมากเลยครับโอ้
Triple blaster charges up!
โอเค ยังอุตส่าห์มีคนโดน ปากฮิวหนึ่งที โอ้ sniper มี sniper ยิงมาด้วยอ่ะ โอ้เล่นลำบากนะ sniper ยิงมาอย่างงี้ตอนนี้เขาต้องรอศัตรูดันขึ้นมาฮะ
High threat enemy marked. Destroy them.
ยิงมาเพื่อน นั่นแหละ เออยิงไป ค่อยๆตอดไปเพื่อนค่อยๆตอดไป
Really close one!
โอ้มันยิงมา ปับปับปับ เออโดนอยู่ โอ้โหมาเป็นคันเลยครับดิรถถังเข้ามาแล้วเรียกจรวดแล้วนี่หว่า เออยิงไป บึ้มไหมเออบึ้มมาแล้วสวย บึ้มมาแล้วน่าจะสบายขึ้น
The enemy has suffered minimal losses.
Reload. โอเค
We must
รถถังไม่มีผมสู้ได้
This is our last position. Secure it.
เอออย่าคิดว่าไม่เห็น มีคันหนึ่ง reload เออ เอาตูนี่หว่า นึกว่าเพื่อนกันโทษที ดันกลับดันกลับดันกลับครับ โอ้โอ้ยสองตัวไม่ไหวไม่ไหวผมยังเล่นได้เรื่อยๆพี่ชาย แต่สองฝั่งทั้ง200กว่าตัวแล้วนะเพราะตัวนี้เยอะมากเอาแล้วเขายิงอะไรวะนะ โอเค มันจะขึ้นมาฝั่งนี้แน่นอน ยิงก่อนหนึ่งที reload โอเค ตายเยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปก่อนปักยา หิวไปหิวไปหิวไป ฝั่งนู้นยิงมาเหรอ ไกลมาก โอเค พยายามมองอยู่โอ้โห โดนยิงอีกแล้ว reload ข้างล่างเลย ไอช่องตรงนี้เลยเนี่ย ช่องตรงนี้เลยเนี่ย อู้อู้สวยอยู่โอ้ย เยอะจังครับ เออ เปิดอันตีไป เออ ยิงมาเพื่อนนั่นแหละเออ missile มาลงแล้ว missile มาลงแล้ว ผมดันเข้าเลยแล้วกันครับ เออผมดันเข้าพ้นไหม โอเค พ้นอยู่พ้นอยู่ โอเคสวย โอ้ตายพอดีมีคนมา ซ้ายก็มา โอ้ซ้ายก็มาขวาก็มี โอเค
Launching grenade!
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเย้ ตาย reload โอเคโอ้โห sniper ยิงมาอีก
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ โอเค
Smoke screen incoming.
โอเค reload
This is the final line of defense.
เลือดไม่มีละ ไม่มีฮิวด้วย
Hold it at all costs.
โอเคตาย ตาย มันเข้ายังอ่ะยังนะ ถือว่ายังได้อยู่ยังมีมุมยิง ไม่มีมุมยิงแล้ว มันยังเอารถเข้ามาได้แค่ฝั่งเดียวอ่ะ ยังถือว่าได้อยู่
Cover your ears! Thunder!
ยิงไปก่อน โอเค ultimate มา
Exoskeleton activated!
ใช่มันเข้าได้แค่ฝั่งเดียวมันเข้าได้แค่ฝั่งเดียว reload ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อ้าวแต่ฝั่งนี้มันข้างหลังก็มี
At all costs.
มันจะรวด มันจะรวดมันจะรวด จรวดมาผมจรวดเหมือนกันเพื่อน เอากำลังจะกดจรวดนี่ก็ขยันแม่ขยันยิงเหลือเกินจะใช้ ทันไหมครับทุกค
Secure our last sector, whatever it takes.
น โอเคจ รวดลง
Missile strike! Coordinates set!
มันอยู่ข้างบนเราใช่ไหม
Guided missiles launched.
เออ ยิงเลยอั
Clear of the blast!
ดเลยเพื่อน
Beacon ready to deploy.
ไอ้พี่สายมาแล้วโอเค ออมได้ระเบิดระเบิดบัม ไม่โดนใครเลยเหรอ
The situation is critical.
โหสุด ยอด
Stand your ground. Defend at all costs.
กดไปก่อน reload
Smoke screen incoming.
มันจะพังแล้วเพื่อน สวย
The enemy is more than halfway depleted.
โอเค
Keep guarding the sector.
แล้วก็ไล่มันไปได้ฮะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสจะได้แบบจะได้เห็นว่าเนี่ย score kill จากการยิงไง มันเป็นแผนมันเป็นแผน ดีพี่ชาย มันเป็นแผนอยู่เนาะ โอเคมีรถอีกเหรอ ยิงไปก่อนหนึ่งที ตาย หมดโอเค reload บูทมา
Let's make it quick!
อ้อมมาฮะอ้อมมา ยิงหน่อยเพื่อน
We held on to the critical objective.
บนหัวเรามีแต่เราอ้อมหลังเลยเราอ้อมหลังเลยเราเคลียร์หลังเลย เยอะ ใจเย็นพี่ชาย โอเคใจเย็นพี่ชาย เราอ้อมหลังเลย โอเค เราอ้อมหลังเลย เราอ้อมหลังเลยครับมาดิครับ ศักยานุภาพปืน 20,000นะเพื่อน
Guided missiles launched.
โอเคสวย missile มาเหมือนกัน missile เพื่อนเราอันนี้ missile เพื่อนเรา เอ้ยระเบิด สวัสดีพี่ชาย มีคนโดนอีกไปต่อ ไปต่อแล้วบึ้มมาใส่ใครวะน่ะ เอา สวย ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไปต่อดิครับนะใช้ปืนแพงนี่มันรู้สึกมันยิงแรงนะ ยิงแรงจัดเลย พี่ชายไปไหน ยิงไปหมดหมดแม็กเลยตอนนี้หมดแม็ก reload กระสุนเยอะจัด โอเคมา มีปะ นู้นหนึ่งตัว ตายโอ้ โอเค โอ้โหลดอะไรเยอะแยะวะ โอ้เยอะมาก <laughs> เดือดจัดๆแล้วเกิดมากับเพื่อนลงที่เดิม
Secure our last sector, whatever it takes.
ลงที่เดิม ที่เดิมที่อร่อยของเรา
Halfway through the operation.
reload
Keep going.
โอเค โยนควันไปก่อน โอเคมีคนวิ่งมา อยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงล่ะเพื่อน ข้างหน้ามีคนอีก reload เยอะซะด้วย มาดิ
That was close!
อุ้ยเยอะนี่เยอะเยอะได้อยู่โอเค reload โอ้ ฮิวก่อนอึ๊บฮิวหนึ่งที มันเอาของมาลงอีกแล้ว reload ไม่น่าลงหน้าผมไม่น่าลงหน้าผม
Artillery barrage ready.
ยิงไหมครับ เยอะโอเคโอ้โหไม่ไหวเยอะเกิน ยังได้อยู่ 36,000ไม่น่าถึง
Secure our last sector, whatever it takes.
เราวิ่งขึ้นบนเหมือนเดิมครับ เดือดดัน
Roger that.
เดือดดันเดือดดาวเดือดดันหน่อยโอเค
Artillery barrage incoming.
Finish them all!
เดือดดันกันหน่อยเดือดดันกันหน่อย ไปฮะที่เดิมที่เดิมของเรา ขวาอย่ายิงพอ เห็นรถถังแล้ว เดือดควันเดือดควันสอง กดไปก่อนสวย reload ตาย ตาย
Enemy forces at
ตาย
capacity.
โอ
Carry on.
้ โอ้หูหมดพอดี โอเค แล้วผมปักฮิวทำไมดิ ใช้ให้มันเปลืองเล่นๆไม่ต้องขึ้นเพื่อน โดนไปสองบึ้มบึ้มบึ้มไป
Artillery barrage ready.
artillery มาแล้ว
The situation is critical.
กดของลงตรงไหนดี
Stand your ground. Defend at all costs.
ตรงนี้ไง
Artillery barrage on coordinates!
เรียกว่าเคลียร์ไม่เข้า ตรงนี้ผมยิงเอง
Roger that.
ตาย
Artillery barrage incoming.
ตาย reload มาอีกเหรอเพื่อน ตาย ตาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอเค เพื่อนเราเองเหรอ เอาพี่ชาย ตาย โอ้ เยอะเหลือเกิน โอ้โห มันอยู่กันอย่างนั้นเลยเหรอ
The situation is critical. Stand your ground.
ยิงไปครับ
Defend
ยิงหัวไป
all costs.
โอ้ โอ้โหเยอะมาก โอ้ ไม่ไหวเยอะจัดๆเพื่อนเราสู้เพื่อนเรา สู้
Secure our last sector, whatever it takes.
โอ้มีตัวมีละ ปิ้วปิ้วไป อยู่ไหนวะ มองไม่เห็น อ๋อวิ่งหนีเหรอ ไปด้วยดิเพื่อนไปด้วยดิ ยิงไปอีกหนึ่ง reload มาอีกแล้ว missile มาอีกแล้ว โอเคเพื่อนโอ้โหเยอะมากโดนไปนิดหน่อยครับทุกคน ต้องสู้ได้ เราต้องใช้ปืนให้แบบทรงพลังที่สุด ไปเลยเพื่อนเราจะไม่โดนอะไรวะเนี่ย ไปครับไปครับ ยิงไปก่อน reload ขึ้นบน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 20ตัวสุดท้ายเพื่อน
Guided missiles launched.
เพื่อนระเบิด missile เพื่อนระเบิด missile
Artillery barrage ready.
artillery อีกรอบเลยมาผมให้ artillery อีกรอบเลยเพื่อนมา บอกให้ artillery ปล่อยหมดปล่อยหมด แต้มเยอะจัด missile มาตุ้มจบเลยจบเกม ปากคิว
Incoming.
เอสวยเพื่อน และหมดชนะเรียบร้อย เย้ เขาเรียกว่าพลังแห่งปืน 20,000 นะผมมาเฮ้ แบบดูเดือดนะฮะเดือดกันไปนะก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะการแต่งปืนของแต่ไม่ได้เจ้าของปืนครับ เจ้าของปืนเขา เราก็ต้องให้เกียรติของเขานะครับผมนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันฮะมาเล่นให้ดูละนะฮะก็มาอธิบายให้ฟังด้วยสำหรับเซตนี้ใครที่มีก็ถือว่าคุณดวงดีมากนะครับนี่คือน้องเขาไม่เติมเลยนะแต่ดูนี่ปืนผมอย่างสวยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์ขอบคุณ ID ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้ที่ทุกคนสวัสดีครับ